ค่ะ
ค่ะ 3 รางวัล
ได้นะครับได้นะฮะ
ค่ะแล้วก็ในรอบนี้นะคะจะลุ้นเป็นคูปองลดถึง 70% นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยท่านใดนะฮะที่เดินช็อปซื้อสินค้ากันอยู่นะครับแล้วก็อยากจะร่วมสนุก ขอนะฮะอยากจะร่วมสนุกนะครับแล้วก็ให้น้องสต๊อปเนี่ยนะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับคุณเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่ถึง1นาทีแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเร่งมือนิดหนึ่งสำหรับท่านที่ซื้อสินค้าครบทุกๆ 2,000 บาททำการรวบรวมนะฮะ
ใช่แล้วก็ ใบเสร็จนะคะเพื่อที่จะนำมาแลกรับในส่วนคูปองค่ะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะแล้วก็นำมาหย่อนลงบริเวณกล่องคูปองบริเวณด้านหน้าเวทีนี้นะคะเพื่อลุ้นในส่วนของรางวัล
ครับผม ครับผม
Lucky Prize นะคะสำหรับรอบนี้ก็จะเป็นรอบเวลา 18 นาฬิกานะคะก็ของรางวัลจะเป็นคูปองนะคะลด 70% นั่นเองจำนวน 3 รางวัลนะคะ
ใช่แล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับคุณต๊อบครับนี่เลยนะครับ เป็นไงบ้างนะครับวันนี้เนี่ยมาเห็นแฟนคลับแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ยังดีใจเสมอที่เห็นหน้าทุกๆคนนะคะ คือวันนี้หนูก็มีงานตั้งแต่เช้าแล้วค่ะก็ยังเห็นหน้าทุกๆคนลอยมาเสมอ
ผม
น่ารักมากคือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เจอหน้าทุกคนตลอดเลยดีใจมาก
นี่เลย
ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆหน่อยนะคะเพราะว่ามีทุกวันเลยยังไงก็ตามไปทุกวันด้วยนะคะ
ครับผมโอ้โหงานเยอะนะงานเยอะนะฮะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้น้องซอฟฝากผลงานนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนิดหนึ่ง
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
นะฮะ
สำหรับที่เคยพูดไปนะคะ
ครับผม
เพลงซิงเกิลแรกในชีวิตก็คือเพลง Don't Stop หยุดไม่ได้แล้วเป็นเพลง Hip Hop R&B ที่ Stop ชอบนะคะเป็นแบบว่าใส่การเต้นเข้าไป
ครับ
แต่ว่าเพลงที่2ก็คือเพลงที่ร้องสุดท้ายเลยค่ะเพลงประกอบละครนะคะชีวิตในมือเธอเป็นเพลงประกอบละครมารยาริษยานะคะส่วน ถามถึงนอกเรื่องของการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้
ครับผม
ติดตามค่ะเพราะว่านี่สิ้นปีแล้วปีหน้าเนี่ยอยากให้ติดตามว่าจะมีผลงานอะไรเข้ามานะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอยากให้เราติดตามดูค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นติดตามดูนะครับ
อุ๊บไว้ก่อน
ค่ะรับรอง
ใช่อุบไว้ก่อนอาจจะมีแบบว่า
ว่ามีผลงานดีๆแน่นอน
ใช่
อาจจะมีหนังแบบว่า35ไตรภาคอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะฮะไม่แน่นะฮะ
ค่ะ ต้องคอยลุ้นกันนะคะในปีหน้าค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
เราพร้อมแล้วใช่ไหมคะสำหรับการหยิบ
โอเคครับน้องตอบครับพร้อมนะครับ
พูดโชคดีนะคะ
เอาละครับตอนนี้เนี่ยเป็นการจับรางวัลนะครับรอบที่2กับ Lucky Prize คูปองส่วนลดเพิ่มสูงสุดที่
ค่ะ
70% 3 รางวัลด้วยกันครับ
โอ้โห
ค่ะในส่วนของท่านแรกเลยนะคะ
เอาละฮะมาแล้วมาแล้ว
ชอบนามสกุลมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คุณรจนามีทรัพย์มากค่ะ
คุณรจนามีซับมากอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เอามาแล้วด้านข้างครับโอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วย
แสดงความยินดีด้วย มีน้อง ผมสวยมากแนวมากจริงๆ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวให้คุณสต๊อปนะคะ
เดี๋ยว ให้น้องสต๊อปมอบให้เลยฮะมอบให้เลยฮะ
ได้เลยค่ะอันนี้
โอเคครับ นะฮะน้องหน้าตางงๆอยู่เลยฮะว่าคุณแม่ถูกรางวัลนะครับ นี่เลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญด้านข้างเวทีเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้า
ครับผมเอาละครับท่านที่สองต่อไปเลยนะครับคูปองส่วนลดเพิ่มสูงถึง 70% ด้วยกัน
70% นั่นเองในส่วนของ
ว่าไงฮะ
ใบที่2นะคะ
ใบที่สองนะคะคุณสสิธรณมามะกะค่ะ
ค่ะขอ
คุณสศิธรณมามะกะอยู่ไหมครับ
ณมามะกะ ค่ะ
คุณสศิธรณมามะกะครับอยู่ไหมเอ่ยอยู่แสดงตัวเลยครับยกมือเลยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ไหมครับเอาละครับไม่อยู่นะครับขออนุญาตนับนะครับ
ไม่อยู่แน่เลย
นับหนึ่งครับ
ค่ะแล้วก็
คุณขอชื่ออีกทีครับคุณน้องสต๊อปครับ
คุณสสิธรค่ะ
คุณสศิธรครับนับสองครับ
ค่ะและนับ3ค่ะ
คุณสศิธรนับสี่ครับและสุดท้ายครับคุณสศิธรนับห้าครับสละสิทธิ์
ห้า
ค่ะสละสิทธิ์ทันทีนะคะค่ะ
ครับ เอาละครับตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวขอ
คนต่อไปเลยนะคะ
ยังอยู่ รางวัลที่สองอยู่นะครับ
ค่ะกับคูปอง ลดเพิ่ม 70% นะคะ
ครับผมว่าไงนะฮะ อ่านเลยฮะอ่านเลยฮะ เดี๋ยวให้น้องคุณน้องสต๊อปอ่านเลยนะฮะครับผม
อ๋อ
นี่
คุณทรัสตรี
ได้ไหมฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
คุณธรัส
ทรัสตรีค่ะซับมาก
สตรีมีซับมากครับอยู่ไหมเอ่ยโอ้โห
ค่ะ
อ๋อเป็นครอบครัว
นามสกุลเดียวกันนะฮะแต่ว่าคนละคนนะ
เป็นคอนเซ็ปต์อุ้มลูกนะคะคอนเซ็ปต์รักเด็กค่ะ
อันนี้ลูกนำโชคไหมฮะ เหมือนลูกนำโชคเลยนะครับ
ใช่ น่ารักมากค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยครับผม
เชิญตรงกลางนะคะ
เดี๋ยวน้องต้องมอบเลยครับมอบเลยฮะนี่เลยฮะ ครับผมถ่ายรูปไปที่ระลึกนิดนึงครับ นี่เลยครับยิ้มหวานนิดนึงครับนี่นะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะแล้วก็ใบที่ 3นะคะเชิญเลยค่ะ
มีซับมาก
เอาละครับ สุดท้ายแล้วครับน้องซอฟครับว่าไงครับ
คนสุดท้ายนะคะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะ
ยังไม่คนสุดท้ายเหรอคะ
คนสุดท้ายแล้วฮะแต่ว่าประกาศหน่อยนะฮะเอาแบบว่าเป็นฮิปฮอปได้ไหมฮะหรือว่า R&B ได้ไหมขอที่ประกาศได้ไหมฮะนิดหนึ่งฮะตรงกลางฮะตรงกลางเลยฮะลุ้นกันครับพร้อมๆกันเลยนะครับโอเค โยโยเย่โอ้โอ้ โย เย่ โอ้โอ้
ปิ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 ยะนันท์ค่ะ
โอ้โห
คุณปิยะนันท์เจตลาภเจริญค่ะ
เยี่ยมมากเลยเอามาแล้วครับผมเรียนเชิญเลยนะครับนี่เลย
ค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะ
น่ารักมากๆเลยครับเรียนเชิญเลยนะครับ ว่าไงฮะ ที่ความสามารถพิเศษเยอะมากเลยนะครับน้องซอครับ นะฮะ ยิ้มหวานนิดนึงครับนี่นะฮะ กล้องนู้นครับกล้องนู้นครับ นี่เลยฮะยิ้มหวานครับ นี่นะฮะโอ้โห เอาละครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญอีกสองท่านเลยนะฮะเชิญบนเวทีเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณปิยนันท์ค่ะ
เชิญเลยนะครับ ครับผม เอาละครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับผม โอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณสุมารีมีสวัสดิ์นะครับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการดีพาส2เรียนเชิญท่านก่อนด้วยนะครับเป็นสักขีพยานในครั้งนี้นะฮะ เรียนเชิญเลยนะครับ นี่นะครับน้องสต๊อปอยู่กลางเลยครับอยู่ตรงกลางเลยฮะ อยู่ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยนะฮะ ครับผมมาแล้วครับ ครับยิ้มหวานเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าทั้ง3ท่านเลยนะคะ
และต้องขอขอบพระคุณคุณสุมาลีอินสวัสดิ์ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการดีพาส2ด้วยนะครับนี่โอ้ยตื่นเต้นจังเลยนะฮะแล้วก็ท่านที่พลาดโอกาสไปไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ายังมีการจับรางวัล Lucky Prize อีกหนึ่งรอบเวลาด้วยกันนะฮะ
ในอีกรอบเวลาถัดไปนะคะกับรอบเวลา 21 นาฬิกานั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว ครับผมเอาละครับแล้วก่อนจากกันไปนี้นะฮะ เดี๋ยวเรานะฮะ นะครับต้องขอขอบคุณน้องสต๊อปมากๆเลยจากเดอะสตาร์8ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องสต๊อปเดอะสตาร์8ด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปได้เลยนะฮะด้านข้างได้เลยนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับนะครับอยาก